ความเป็นไปได้ของการเปิดตัว iPhone 12 ในปีนี้ ลือสนั่น TikTok อาจถูกขายให้กับ Microsoft สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว ก่อนหน้านี้เราได้เห็นข่าวลือกำหนดวันเปิดตัว iPhone 12 หรือ iPhone รุ่นใหม่ สองพันยี่สิบ บางก็ว่าเป็นเดือนกันยายนเหมือนเดิม บางก็ว่าตุลาคม เรามาดูคาดการณ์กันว่าควรจะเป็นช่วงไหนกันแน่ ความเป็นไปได้ของวันเปิดตัว iPhone 12 ปีนี้ iPhone รุ่นใหม่ มักเปิดตัวเปิดขายครั้งแรกช่วงเดือนกันยายน ปกติแล้ว Apple จะเปิดตัว iPhone รุ่นใหม่ในเดือนกันยายนของทุกปี โดยเปิดตัวต้นเดือนและเปิดขายครั้งแรกช่วงปลายเดือน และน้อยครั้งที่จะเปิดตัวเดือนอื่น อย่างมิถุนายนและตุลาคม iPhone X เปิดขายช้ามาก ปี สองพันสิบเจ็ด Apple เปิดตัว iPhone X iPhone แปด iPhone แปด Plus ในเดือนกันยายนปกติ แต่เปิดขาย iPhone แปด iPhone แปด Plus ก่อนในเดือนกันยายน และเปิดขาย iPhone X เดือนพฤศจิกายน ทำให้ลูกค้าที่รอ iPhone X ต้องรอหลายเดือน ส่งผลให้ Apple เสียรายได้ที่ควรได้จาก iPhone X ในช่วงช่องว่างนั้นไป iPhone X เข้าสู่ตลาดได้มากกว่า iPhone แปด ในสัปดาห์แรกของการเปิดขาย iPhone เอ็กซ์ อาร์ รุ่นขายดีขายช้าเหมือนกัน ถัดมาในปี สองพันสิบแปด กับการเปิดตัว iPhone เอ็กซ์ อาร์ iPhone เอ็กซ์ เอส iPhone เอ็กซ์ เอส Max รุ่น Face ไอ ดี ทั้งซีรีส์ครั้งแรก ซึ่ง Apple ก็ยังเปิดตัวในเดือนกันยายนปกติ และซ้ำรอยปีก่อนหน้า คือเปิดขาย iPhone เอ็กซ์ เอส iPhone เอ็กซ์ เอส Max ปลายเดือนกันยายนก่อน แล้วขาย iPhone เอ็กซ์ อาร์ รุ่นยอดนิยมปลายเดือนตุลาคม จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีรายงานตรงกันว่าทั้ง iPhone X iPhone เอ็กซ์ อาร์ นั้นผลิตไม่ทัน เนื่องจากปัญหาการผลิตและความต้องการที่คาดว่าจะสูงทำให้ Apple ต้องเลื่อนวันเปิดขายออกไป ไม่ขายพร้อมกับรุ่นที่เปิดตัวพร้อมๆกัน ยอดขาย iPhone ไตรมาส สี่ ปี สองพันสิบแปด ลดลง สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ลดลงมากที่สุดในรอบ สาม ปี โควิด สิบเก้า กระทบทุกอย่าง ในปี สองพันยี่สิบ นี้ สถานการณ์โควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อ Apple ทั้งทางตรงและทางอ้อม จนทำให้ Apple เองต้องประกาศว่า iPhone รุ่นใหม่ปีนี้จะเปิดขายช้ากว่าเดิมไม่กี่สัปดาห์ ซึ่งคำว่าไม่กี่สัปดาห์ เราก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่กันแน่ จอห์น พอเซอร์เผยว่าเดือนกันยายนนี้เราน่าจะได้เห็น Apple Watch Series หก iPad รุ่นใหม่เปิดตัว ซึ่งอาจจะสื่อให้เห็นว่าสินค้าทั้งสองลายนี้อาจไม่ได้รับผลกระทบจากปัญหาการผลิต จึงสามารถทำให้เปิดตัวในกำหนดการปกติของทุกปีได้ ส่วน iPhone 12 นั้น จอห์น พอเซอร์เผยว่าน่าจะเปิดตัวในช่วงเดือนตุลาคม ซึ่งตรงกับหลายๆนักปล่อยข่าวลือที่ว่าจะอยู่ในช่วงนั้นเหมือนกัน ปัญหาเรื่องการผลิต หากใครติดตามข่าวบ่อย จะทราบว่าผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ทำให้ผู้ผลิตผลิตชิ้นส่วนไม่ทัน ซึ่งอาจจะมีปัญหาเรื่องของความยากในการผลิต กำลังการผลิต และเมื่อส่งมอบชิ้นส่วนช้า ก็ทำให้ Apple ต้องเลื่อนวันเปิดตัวเปิดขายออกไปด้วย บทเรียนจาก iPhone X iPhone เอ็กซ์ อาร์ ย้อนไปดูเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด ก็จะเห็นได้ว่าการเปิดตัว iPhone รุ่นใหม่ และทิ้งช่วงการวางขายให้ห่างกันเกือบเดือนๆนั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะจะทำให้ลูกค้าเปลี่ยนใจไปใช้แบรนด์อื่น เพราะรอไม่ไหว หรือไม่ก็ซื้อรุ่นอื่นที่ไม่ใช่รุ่นขายดี ทำให้เสียรายได้ในส่วนนั้นไป จึงเป็นไปได้ว่าในปี สองพันยี่สิบ นี้ Apple อาจจะเลือกเปิดตัว iPhone รุ่นใหม่ในช่วงเดือนตุลาคม กล่าวคือเปิดตัวในช่วงที่สินค้าสามารถผลิตไปได้ระดับหนึ่ง ไม่มีปัญหาการผลิต และสินค้าพร้อมขาย เพื่อให้สามารถทำตลาด iPhone รุ่นใหม่ได้ทันทีแบบไม่เว้นช่วง Apple Store หลายๆ แห่งยังปิดอยู่ Apple Store ในหลาย ๆ ประเทศอย่างเช่น สหรัฐยังปิดทำการอยู่เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ดังนั้นหาก Apple เปิดตัวเปิดขาย iPhone รุ่นใหม่ในช่วงกันยายน อาจจะทำให้กลุ่มประเทศใหญ่ ๆ ที่ Apple Store ปิดทำการได้ไม่ค่อยเต็มที่ Apple Store นอกจากจะเป็นหน้าร้านสำหรับขายของของ Apple แล้วก็ยังเป็นที่ให้บริการต่างๆ เกี่ยวกับสินค้า Apple ด้วย จึงคาดว่า Apple น่าจะมองประเด็นนี้เป็นสำคัญเช่นกัน ส่วน Apple Store ออนไลน์นั้น ถึงแม้จะเป็นช่องทางการซื้อสินค้าที่สะดวกสบาย แต่ก็ไม่ได้มีทุกที่ อย่างเช่นอินเดีย เพิ่งมีข่าวว่าจะมีการเปิดตัว Apple Store ออนไลน์เป็นต้น แล้ว iPhone 12 จะเปิดตัวเมื่อไหร่ น่าจะเป็นเหมือนที่จอห์นพอยเซอร์บอกคือเดือนตุลาคม โดยอาจเลือกเปิดตัวในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แรกของเดือน แล้ววางขายอย่างเป็นทางการช่วงปลายเดือนตุลาคม อ้างอิงจากจอห์นพอยเซอร์ Apple Watch และ iPad เปิดตัวช่วงสัปดาห์ของวันที่ เจ็ด กันยายน iPhone 12 เปิดตัวช่วงสัปดาห์ของวันที่ สิบสอง ตุลาคม iPhone 12 เปิดให้สั่งซื้อช่วงสัปดาห์ของวันที่ สิบสอง ตุลาคม เปิดขายช่วงสัปดาห์ของวันที่ สิบเก้า ตุลาคม iPhone 12 Pro ยังไม่มีกำหนดว่าวันไหน แต่น่าจะอยู่ในช่วงเดือนพฤศจิกายน สำหรับประเทศไทยนั้น ถึงแม้จะมี Apple Store อยู่ สอง สาขาแล้ว ก็ยังไม่น่าจะเป็นกลุ่มประเทศแรกที่วางขาย แต่ iPhone 12 อาจเปิดขายภายในเดือนพฤศจิกายน ซึ่งเหมือนกับ iPhone X เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด แน่นอนว่าข้อมูลที่ท่านได้ติดตามกันนี้ เป็นการประติดประต่อจากข้อมูลที่มีอยู่และข่าวลือที่เกิดขึ้น ดังนั้นอาจมีอะไรเปลี่ยนแปลงจากนี้ก็ได้ ซึ่งต้องติดตามกันต่อไป ขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์ ลือสนั่น TikTok อาจถูกขายให้กับ Microsoft และ Walmart ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง สื่อต่างประเทศเผยว่าการที่เควิน เมเยอร์ลาออกจากตำแหน่ง ซี อี โอ ของ TikTok เป็นหนึ่งสัญญาณที่บอกว่าดีลในการขาย TikTok กำลังจะเกิดขึ้น โดยสองบริษัทที่เข้ามาซื้อธุรกิจ TikTok ของสหรัฐอเมริกาคือ Microsoft และ Walmart เควิน เมเยอร์ก้าวลงจากตำแหน่ง ซี อี โอ ของ TikTok เมื่อวันพฤหัสบดี เควินบอกว่าตนลาออกเนื่องจากเหตุการณ์ทางการเมืองที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว และแบน TikTok ห้ามให้บริการในสหรัฐกำลังจะเกิดขึ้น แหล่งข่าวได้เผยกับ ซี เอ็น บี ซี ในภายหลังว่า การลาออกของเควิน เมเยอร์อาจบ่งบอกได้ว่าดีลการขาย TikTok ให้กับ Microsoft หรือ Oracle อาจเกิดขึ้นจริงภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง นอกจากนี้ทาง Walmart ยังบอกกับ ซี เอ็น บี ซี ว่ามีความสนใจที่จะจับมือกับ Microsoft เพื่อซื้อ TikTok เช่นเดียวกัน โดยแถลงการของ Walmart บอกว่า TikTok สามารถประสานร่วมกับระบบ e-commerce และการโฆษณาได้อย่างลงตัว นับเป็นประโยชน์ที่ชัดเจนสำหรับผู้สร้างคอนเทนต์และผู้ใช้งาน เราเชื่อว่าการจับมือกับ Microsoft จะทำให้เราเข้าถึงและให้บริการลูกค้าได้ทุกช่องทาง ตลอดจนขยายตลาดและธุรกิจได้กว้างมากขึ้นกว่าเดิม เรามั่นใจว่าการเป็นหุ้นส่วนกับ Microsoft จะตอบสนองความคาดหวังของผู้ใช้งาน รวมถึงช่วยบรรเทาความกังวลของรัฐบาลในเรื่องความปลอดภัยได้อีกด้วย Walmart ต้องรอติดตามกันต่อไปว่า Microsoft และ Walmart จะสามารถปิดดีลนี้ได้หรือไม่ อ้างอิงจาก Apple Insider และนี่คือข่าวสารที่นำมาอัปเดตให้ท่านได้ติดตามกันครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆ ข่าวไอทีที่น่าสนใจกับ เอ็มซ่า Channel Review อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เอ็มซ่า Channel Review นะครับ สวัสดีครับ